หนาวก็ห่มผ้านะครับ ไม่ใช่ไปหาคนกอด เดี๋ยวก็โดนเขาหลอกอีก หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ EP ที่ 31 ครับ สวยๆโดนๆใจยามเช้าๆเลยครับ มาใหม่ๆเลยครับ200 บาทจัดไปครับ รายการที่ 1 ครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 2 ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จม้วนครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังกาบหมากครับ หลังกระดานครับ เนื้อสวยๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 4 ครับเป็นพระท่ากระดานครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ออกเนื้อชินสนิมแดงเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 5 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ หลังรูปเจดีย์ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระอุปคุตครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 7 ครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 8 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลิครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จโตครับฝังเพชรฝังพลอยครับ หลังร5ครับวัดระฆังครับ2410ครับ ปีพศที่สร้างครับ มี2องค์ครับ สมเด็จฝังเพชรฝังพลอยครับ ด้านหลังเป็นพญาครุฑครับ ปั๊มรูปพญาครุฑครับมหาอำนาจครับ มีบุญบารมีครับสวยๆเลยครับสมเด็จครับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่11ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่12ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายครับวัดสวนขันครับ หลังพระอุเชนครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายครับ สวยๆเลยครับ นครศรีธรรมราชครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญ พระแม่นางกวักครับวัดโพธารามสุพรรณบุรีครับ ด้านหลังเป็นปลาครับ วัดโพธารามน่าจะเป็นหลวงพ่อของปลุกเสกครับ เหรียญพระแม่นางกวักครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณครับ สังกระจายหล่อโบราณเก่าครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลิเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ200บาทครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับ200บาทจัดไปครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับ หล่อโบราณเก่าๆเลยครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จลงรักครับ สมเด็จหลังเต่าครับ อวบอวบนูนนูนเลยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อผงครับ รายการที่23ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังตอกโค้ดครับ ใต้ฐานตอกโค้ดศาลาครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับหล่อโบราณครับ รายการที่26ครับ เป็นชูชกหล่อโบราณเก่าครับเนื้อโลหะครับ ชูชกเรียกทรัพย์ครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ รวยให้เข็ดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะครับ รายการที่27ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเลยครับ นวลๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่28ครับ น่าจะเป็นหลังพระธาตุครับ สมเด็จหลังพระธาตุครับ รายการที่29ครับเป็นพระเนื้อผงครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่30ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่31ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับหลังภาษาจีนครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200บาทครับ รายการที่33ครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่35ครับ น่าจะเป็น สมเด็จไกเซอร์ครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่37ครับเป็นพระปางลีลาครับ หลังลายผ้าครับ ปางลีลาครับเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนแล้วครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ น่าจะเป็นพระกุครับลีลาฝักดาบ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อสวยๆแก่งๆเก่าๆเลยครับ รายการที่40ครับเป็นเหรียญครูบา ผาผ่าครับ ปี 2520ครับ น่าจะเป็นสายเหนือครับหลังยันครับ รายการที่41ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับน่ารักน่าบูชาครับ200บาทครับก็เสียวได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่42ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ ฐานคู่ครับ อกล่องหูบายสีครับ บางขุนพรหมเนื้อเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่44ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่45ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ พระเนื้อดินเก่าครับ ด้านหลังต่อโค้ดมุ้ยครับน่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยครับ วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับ